สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Fishing GigGok นะครับ สำหรับวันนี้จะมาตกปลาที่เรียกว่าไอจิ้น โดยจะใช้เหยื่อซาบิกิ หรือชักโง้งนะครับ เบ็ดซาบิกิที่ใช้ในวันนี้จะใช้ขนาดเบอร์ 6 นะครับ เพราะถ้าใช้ขนาดเบอร์ 4 ตัวเบ็ดอาจจะง้างได้ เพราะแรงดึงของปลาค่อนข้างแรง ที่จริงเบอร์ 5 ก็ใช้ได้นะครับ แต่พอดีที่ร้านหมดเลย ก็เลยใช้เบอร์ 6 แทน เดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าปลาที่เรียกว่าไอจิ้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
ติดท้องมา
เจ้าปลาตัวนี้เองครับ ที่บางสะพานเรียกว่าไอจิ้น แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าที่อื่นจะเรียกว่าอะไร ตัวนี้เกี่ยวท้องมาไม่นับแล้วกันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พายุปลาบึกผ่านไปสัก 2-3 วันนะครับ พอพายุไปปลาไอจิ้นก็เริ่มเข้ามาเลย ลุยกันต่อเลยครับ มาอีกหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะใช่ไอจิ้นหรือเปล่า เพราะดึงหนักพอสมควรเลยครับ
โอ้ย
เป็นปลาซิกุลครับ แถมหลุดไปตัวหนึ่งด้วย
โอ้ยบองเข้า นะ ไม่ไกลมาก หลุดไปตัวหนึ่งเสียดาย No มากินอยู่ช่วงนี้ แต่ไม่รู้ว่าไปลากกันมาก่อนหรือเปล่า แต่มาทางนี้แซมข้ามมาทางนี้ โอ้ <laughs> แต่เราก็นึกว่ากินไก่ ลงไปมันฉวยเลยแม่ทำเบ็ดกูเสียด้วยเปล่าวะเนี่ย นี่ครับ ปลาที่อะไรวะ แทงคอ
เป็นปลาที่ไม่ค่อยชอบกินครับ ก็เลยไม่อยากได้เท่าไหร่ตัวนี้
ทำไมถึงโดนจับได้วะกุ้งเวียดนามอ่ะ อ๋อเรือล้ำนึกว่าใช้กุ้งผิดกฎหมาย ต้องใช้ยามา
ได้ปลาข้างทองมาครับ เก็บไว้ทำเหยื่อหน้าดิน
ต้องลองก็ลองอ่ะยังไงก็ลอง เลย ใส่แมวตัวหนึ่ง ใส่เหยื่อเหมาะเลย จริงเปล่า จิ้นหรือเกี่ยวหลังมา ไหนยังไม่เห็นตัวเลย ปึ๊ด ปึ๊ด โอ้โห
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว ตัวฝ่ามือ ว้า เอาคันกูอยู่ไหนวะ อ๋อ หายจิ้น สัก 4-5 ตัวยังไม่ได้เลย
ใจอ่ะ ก็ไม่มีนะ
ไหนนั่น ชักโง่ยังเมื่อยเลยไม่
ตัวนี้น่าจะใช่ครับ ดึงค่อนข้างหนักเลย
ก็ต้องบนแล้วไงมัน
แรงดีครับไอจิ้น ดึงหนักมาก แถมดื้อซะด้วย
มีหน้ามันหนักจัง
อีกแล้วครับ ตัวแรกเกี่ยวพุง ตัวที่สองมานี่เกี่ยวหาง เดี๋ยวดูซิว่าตัวต่อไปจะเกี่ยวอะไรมา
ป่องกูไหนวะ ผมนี่ เฮ้ย เพิ่งจะได้ตัวที่สองแหม เฮ้ยแต่สองตัวยังไม่เกี่ยวปากมาสักตัวเลย มาเบากว่าที่คิดได้ป่ะ ใช่ ไม่มองปลาเขามันใหญ่กว่าปลาเราทุกทีเลยวะ
ขึ้นมาอีกแล้วครับไอจิ้น แบ่งๆกันไปครับ คนนู้นบ้างคนนี้บ้าง เป็นปลาข้างทองครับตัวนี้
กระพุนหรือเปล่า สองตัว แล้วก็ทั้งสองตัวไม่ได้มีเกี่ยวข้างมาทั้งสองตัวเลย ดวงมันจะไม่รอด โอ้โห ลูกปลาแล้วไม่ใช่อะไรไอ้ห่านี่ โกงไล่
กินดีจังครับปลาข้างทองวันนี้ แต่พอเวลาที่จะหาทำเหยื่อ มักจะหาตัวไม่ค่อยได้
มีสะดุดใช่ไหม
ตรงนี้มันมีหัวคอเนี่ย
ได้ลุ้นได้ลุ้น
ว่ากันต่อครับ มันคงไม่จบแค่2ตัวแค่นั้น
ยัง โดน น่าจะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวพุงอะไรมานะก็น่าจะไอ้จิ้น ปลา
ตัวนี้กินเบ็ดมาถูกระเบียบแล้วนะครับ
นี่ไงวันนี้ก็เลยยังไม่ได้ตกอาจิเท่าไหร่
เดี๋ยวคราวหน้าจะลองมาตกปลาจิ้นด้วยเหยื่ออาจิกันนะครับ มาดูซิว่าจะได้ไหม
เปิดเบรกไว้หน่อย ปากเกือบฉีก ปากฉีกแน่
สุดท้ายนี้ก็คงต้องขอแจ้งข่าวร้ายนะครับ ว่าเจ้าเหยื่อตกปลาสากสีชมพูตัวเก่งของผม ได้สละชีพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยไปติดกับกองอวนใต้ทะเลฮะ ไปซะแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปด้วยภาพการแคสครั้งสุดท้ายของเจ้าเหยื่อสีชมพูตัวเก่งตัวนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวยละมั้ง ต่อ จริงด้วย ไม่น่าเล่นต่อเลยหมุนรอบตัวดึงมาทีนี้ แข็งปึกเลยดิ เรียบร้อยกลับบ้านสบายใจหนึ่งตัว เหยื่อตัวเก่งซะด้วยสีชมพู